386 ลดเหลือ 130 140 ก็เรียกว่าเกินครึ่งนะครับเนี่ย 108 102 105 101 จาก 300 กว่า ลดเหลือประมาณนี้ อีกหนึ่งครั้งนะฮะ 360 367 กำไลทองแดงที่สั่งทำมา คราวนี้ลดขาดเลย 22 เอาออกใหม่ 300 กว่า วางใกล้ตัวนี้ใช่ไหม ลดขาดเลย โอเคไหมครับ